ให้กูนั่งจนท้อแถมโดนแฟนแมนยูล้อกูอีก สรุปดราม่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับอาร์เน่สล็อตเขาแตกหักกันจริงหรือเปล่า หลังจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตกเป็นตัวสำรอง 3 เกมติด และที่สำคัญคือไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่วินาทีเดียว เจ้าตัวก็เก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่ไปบอกเฉลยหมดทุกอย่างกับนักข่าวเอาไว้อย่างนี้ว่า ผมแทบไม่อยากเชื่อเลยรู้สึกผิดหวังมากจริงๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วผมทำเพื่อสโมสรอย่างมากมาย ทั้งยิงทั้งจ่ายก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าในฤดูกาลที่แล้วโมฮัมเหม็ดซาลาห์คือคนสำคัญของลิเวอร์พูลและที่สำคัญคือมีโอกาสลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ด้วยซ้ำแต่อยู่ๆเขารับไม่ได้จริงๆ ที่ต้องไปนั่งสำรอง และคุณรู้ไหมทำไมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต้องไปนั่งสำรองนั่นก็เป็นเพราะว่าการมาของฟลอเรนเวียตเบนเทนเจ้าพ่อรหัสลับ 0000010 ราคาเกือบ 150 ล้านที่ค้านสายตาคนทั้งโลก ซึ่งพี่ยาแก้ไข้กับพี่โล้นไม่มีผมเนี่ยเขาแตกหักกันจริงๆ ซาร่ายังบอกอีกว่าผมรับไม่ได้จริงๆ บอกตรงๆ ไม่รู้ว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับผมซ้ำๆลิเวอร์พูลโยนปัญหาผิดให้ผมเพราะปัญหาคือโมซาลาห์และทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับโมซาลาห์ที่ไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่วินาทีเดียว ทั้งๆที่เริ่มต้นฤดูกาลก็เป็นคนทั้งยิงทั้งจ่ายให้กับลิเวอร์พูลคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมานะครับสรุปเรื่องราวกับ Bossmu ขยี้ปี้กับเพื่อน